สวนมัคคานุคา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทะ ภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทานเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสรายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสรายตนะ สรายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสรายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน อุปาทานปัจจยาภโวเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวมิตัสสะเกวรสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายตเววะอาเสสะวิราคานิโรธาสังขารนิโรโธ เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับอุปทาน อุปาทานิโรธาภวนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมานัสสุปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่ง ชาตินั่นแลชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมานัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เอวะรัสสะทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้